ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้จะพามาทำไวน์หม่อน ซึ่งเป็นลูกหม่อนซึ่งเราเก็บไว้นานแล้วนะคะ แล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่าวิธีการทำเป็นยังไงและรสชาติ หม่อนแช่แข็งมาทำไวน์จะเป็นยังไง
อุปกรณ์ในการทำนะคะ มีลูกหม่อนแช่แข็งค่ะ สี ดำเข้มๆนี่หมายความว่าสุกมากนะคะ แล้วก็สีแดงเข้มนี้ก็คือสุกอมเปรี้ยวอมหวาน เราต้องเอาผสมกันนะคะ ประมาณครึ่งต่อครึ่ง มียีสต์ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีอุปกรณ์พวกสำลีและกระดาษฟอยล์นะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะเอามา
เราก็ปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นจนหมดลูกหม่อน อ่าหนึ่งกิโลครึ่งกับน้ำสี่ลิตรครึ่งนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ ละเอียดแล้วก็พอค่ะ พอ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เท อ่าได้แล้วค่ะ ลูกหม่อน ปั่นเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว ผสมน้ำให้ได้สี่ลิตรครึ่งเลยนะคะ น้ำสี่ลิตรครึ่งเติมไปเลยค่ะ เติมน้ำลงไปเลยเนี่ยค่ะ พอดีเลยค่ะ เราก็จะได้ส่วนผสมลูกหม่อนหนึ่งกิโลครึ่ง น้ำสี่ลิตรครึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปต้มให้เดือดสามสิบมาต้มนะคะสามสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดค่ะ ตอนนี้ยังไม่เดือดนะคะ เนี่ยมันก็มีฟองอากาศเราก็ตักออกค่ะ ฟองอากาศนี่ตักออกนะคะ ค่อยๆช้อนออก ได้ที่แล้วค่ะ สามสิบนาทีแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ แล้วเราก็มากรองนะคะ ด้วยผ้าขาวบางค่ะ กรองเอากากมันออก เติมน้ำตาลทรายลงไปหนึ่งกิโลกรัมนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วก็ยกลงได้
โอเค น้ำตาลละลายแล้วค่ะ ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ หม่อนที่เราต้มใส่กับน้ำตาล ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ พอเย็นแล้วเราก็จะมาเติมยีสต์ค่ะ เติมยีสต์หนึ่งช้อนชาค่ะ เติมลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนคนให้เข้ากัน ไม่ต้องเติมเยอะค่ะ เติมนิดเดียวคนให้เข้ากัน แล้วก็ ตักใส่ขวดค่ะ แค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องเอาเต็ม เผื่อว่ายีสต์มันทำปฏิกิริยา ถ้าเราเอาใส่จนล้นขวด มันก็จะทำให้ล้นออกมาข้างนอกค่ะ แล้วก็ใช้สำลีเนี่ยค่ะ ปิดตรงฝาขวด ปิดหลวมๆนะคะ อย่าปิดแน่น ปิดแค่นี้ เสร็จแล้วก็ใช้กระดาษฟอยล์ เนี่ยค่ะ กระดาษฟอยล์มาคลุมไว้ คลุมไว้พออยู่ คลุมไว้พออยู่ ตั้งทิ้งไว้ ยี่สิบ วันค่ะ เอาตั้งทิ้งไว้ในที่ร่ม ยี่สิบ วันนะคะ ให้เชื้อยีสต์มันเดินให้มันทำปฏิกิริยาก่อน อันนี้เป็นไวน์หม่อนของเราที่ครบ ยี่สิบ วันแล้วนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ
เอาเอาอะไรมาปูรองนะมันจะได้ไม่ออก
ไอ้คนล้างรถ
ไม่ใช่เอาเอามาใส่ใน
ไม่ใช่เดี๋ยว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 
เอาใส่ในกระบะเฮียนะ แม่ค่ะอยากได้อันนี้แม่
ค่ะ ไวน์หม่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาชิมไวน์หม่อนแช่เย็นกันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ จะเหมือนลูกหม่อนที่เราเก็บจากต้นสดๆมาทำไวน์หรือเปล่า
เป็นอะไรก็จะไปนั่ง
อืม ชื่นใจค่ะ อืม รสชาติดีจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีลูกหม่อนเยอะๆ เราเก็บใส่ช่องฟรีซไว้เลยนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาทำ รสชาติอร่อยเหมือนเดิมค่ะ